กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไลฟ์เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับเนาะวันนี้เรามาอยู่กับ event ใหม่ล่าสุดเนาะไว้ไว้เลนไหม อ่าอ่าอ่าเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ต้องถาม กำลังไปดูแป๊บหนึ่ง เพื่อนทักมาเนาะอ่าต้องขออภัยด้วยนะพอดีเพิ่งเพิ่งสอบเสร็จแล้วก็เพิ่งรู้ด้วยเนาะเพื่อนทักมาบอก โอเคโอ้มาจริงด้วยครับเนาะเลนดาร์กเลนไวท์เลนหุยน่ารักอ่ะ เอาดิไวท์เลนน่ารักจัง ตะมุตะมิ ก็ความสามารถแรกเป็นความสามารถเดียวกับดาร์กเลนเลยใช่ไหมอืมใช่ใช่ โอเคแต่ความสามารถที่สองครับเนาะมันจะไม่เหมือนกับดาร์กเลนเนาะก็คือจะเปลี่ยนเป็นใน turn ของฉันเมื่อตก landmark ตัวเองเหาะเหินเดินอากาศและเมื่อตกพื้นที่ของฉัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่สูงสุดสองขั้น และเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังคูณสี่อ๋อโอเคคล้ายๆกับความสามารถของรองเท้าโล่นั่นเองเนาะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่าแล้วก็ไม่ได้แบบไปในแถวแค่นั้นเองเนาะ โอ้โหดเหมือนกันนะผมว่าโหดเหมือนกันมีเหาะเหินเดินอากาศเนาะ ว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจ สีการดีก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะก็เป็นรุ่นพี่ของไอรินนั่นเองเนาะ ดาร์กเลนก็กลับมาเนาะ ดาร์กเลนถ้าเป็นดาร์กเลนความสามารถก็จะเป็นเอ่อสร้าง land เพิ่มแล้วก็ เอฟเฟกต์ผลกระทบเนาะ อืม อันนี้มาก่อนเลยดูที่ความสามารถนะผมว่าส่วนตัวผมนะผมว่า ขึ้นอยู่กับคนเนาะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะเนี่ย เนาะ ไหนดูซิการตามหาโอเคเนาะวิธีการตามหาก็เก็บรองเท้าหนึ่ง รองเท้าสองรองเท้าสามอย่างละสองใบเพื่อแลกวัตถุดิบแบบเลือก S หนึ่งชิ้นเนาะ ถ้าอยากได้ของ ถ้าอยากได้เลนก็ต้องเลือกเป็นชุดของไวท์เลนแต่ถ้าอยากได้สีการดีก็ต้องเลือกธนูสีการดีเนาะโดย S สองอันก็จะได้ถ้าได้สอง S สองอัน ก็จะแลกเลนปกติถ้าเป็น S สามอันก็จะได้ดาร์กเลนสี่อันก็จะได้ไวท์เลน หรือ สีการดีเนาะโดยเก็บคู่กับ A บวก สองอันเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นเจ้าของ S หนึ่งใบแล้วก็ไวท์ดักไวท์เลนก็จะได้อัญมณีของไวท์เลนมาเนาะก็น่าจะเป็นความสามารถไอ้ไอ้นี่แหละเนาะ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออส่วนตัวผมว่าอืม ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะมันก็ประหยัดช่องจี้ไปได้หลายช่องเหมือนกันเลยนะ อ่าถ้าแนวเล่นตัวนี้อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นใช่ฮาโร่ดักเบย์ก็ได้เนาะ แล้วก็เป็นโฟนฟองปีศาจอะไรแบบนี้เนาะ มันมันมันมีเหาะเหินแล้วก็มีชาร์จโล่ในตัวเนาะความสามารถถ้าพูดถึงนะ มันความสามารถเยอะกว่าดาร์คเลนด้วยนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างน้อยหวังผลยากเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์การเหาะเหินของชาร์จโล่รู้สึกมันน้อยนะ มันค่อนข้างหวังผลได้ยากเนาะ แล้วก็ ไอ้หกสิบเปอร์เซ็นต์ตกเนี่ย มันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะอืมอืม ก็แล้วแต่คนนะส่วนตัวผมว่าแต่ถ้าผมเอาได้ผมเอาเป็น ดาร์คเลนดีกว่าเนาะเพราะมันมีแลนผุดกับเออไอใบด้วยเนาะ คือไอเอฟเฟกต์ผลกระทบนั่นแหละแต่ถ้าเป็นตัวนี้ ตัวใหม่ล่าสุดน่ะผม ไม่มีเอฟเฟกต์ผลกระทบไงเออมันก็เลยจะเล่นยากหน่อยแล้วก็เปอร์เซ็นต์การเหาะเหินการชาร์จโล่รู้สึกว่าค่อนข้างจะน้อยเนาะมันสี่สิบเปอร์เซ็นต์เองอะเออ หรือถ้าใครมีเลดมอนเตอร์แล้วเอาสีการดีก็ได้นะเออมันเอาไปเล่นวิกได้นะแต่ว่า สายวิกพวกนี้จะแพ้พวกหมวกสงกรานต์อะไรแบบนี้พวกขังกงอะไรแบบนี้เนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็แลนพุดด้วยเนาะอืม ผมเลยว่าถ้าเอาดาร์กเลนไปเนี่ยมันจะค่อนข้างครบเครื่องก็คือดักวิกได้ด้วยก็คือแลนพุดแล้วก็เอฟเฟกต์ผลกระทบกันไอ้พวกที่มันแบบ skill ยกเลิกค่าผ่านทางป้องกันเยอะๆอะไรแบบนี้ เนาะ ถ้าเอามาเป็นแบบนี้มันเป็นแนวแนวแบบไฮบริดนะแนวแนว hybrid victory อ่ะก็คือเหาะเหินเอาไว้ช่วยแบบในการเอาไว้ เหาะเหินเอาไว้ช่วยแบบในการ victory ก็ได้หรือ ในการ victory อะไรแบบนี้แล้วก็ ไอ้ตกเมืองชาร์โลก็ประหยัดช่องจี้ไปช่องนึงเนาะอาจจะเปลี่ยนเป็นรองเออเปลี่ยนเป็น ไอตัวบอลทองเนาะอาจจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็มีคูณสี่ทำให้เมืองแพงมากขึ้นเนาะอืมอืม สมว่าส่วนตัวผมว่าผมชอบดาร์กเลนนะผมว่าไวท์เลนรู้สึกว่าสำหรับผมผม โอ้สามร้อยเพชร สำหรับผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนาะอืมอืมใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะเพราะว่าผมเนี่ยน่าจะไม่ทำไปนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดเล่นๆก็ได้เนาะเพราะว่าเว้นนี้ผมว่าวัตถุดิบ เก็บไม่เยอะแต่ว่าน่าจะยากน่าดูมันมาเป็นแบบไหนอะ อ๋อมาเป็นกุญแจเนาะสุ่มเมกาแจ็คพอตหกสิบครั้งสี่สิบครั้งได้รับวัตถุดิบ A ถึง A บวกคูณหนึ่งก็คือ สองพัน ได้หนึ่งอัน โอเคเข้าใจแล้ว เออ โอเคไปส่งกุญแจก่อนเนาะให้มันครบๆไป อืมใครวะเดี๋ยวมารับของตรงนี้ด้วยนะ มีหินมีนี่ดาร์กเลนนี่เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทำคลิปเปิดเช่าดาร์กเลนเอาก็ได้เนาะ เออเออมันเอาไว้ใช้ลงวิกลงลีดได้ง่ายเลยนะสบายด้วยตัวนี้ยังเป็น top top อยู่เนาะ ยังเป็นตัวที่ลงลีก top top อะไรแบบนี้อยู่เอาไปเล่นแข่ง top top อะไรได้อยู่เนาะ ส่วนตัวผมว่า ถ้ามีถ้าก็เก็บไว้เป็นครอบครองก็ได้เนาะรูปแบบแห่งความสุขสามหนึ่งพันด้วยนะ วัตถุดิบ ผมรู้สึกว่าล็อกรองเท้าหนึ่งนะถ้าจะไม่ผิด ไปดูคร่าวๆมาเออรองเท้าหนึ่งไม่ได้ล็อกเหรอ ต้องไปดูกันนะว่าเขาขายอะไร เอ่อรับมาก่อนเนาะได้มาแปดสิบเนาะแต่มันไม่ให้หินแร่รับหินแร่ให้อะรูปแบบ infinity motherfucker เนาะเดี๋ยวมันต้องออกอะไรโง่ๆมาให้แน่เลย มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่เนาะได้สักสามร้อยก็พอใจแล้วแหละ rate ต่ำที่สุด เดี๋ยวไปส่งตรงนี้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะเดี๋ยวผมไปดีนิ้วเลยด้วยกันเนาะ ดีนิ้วปั๊บ เอาละครับก็ ตัดไปเมื่อกี้เนาะจะได้ไม่เสียเวลาก็ไปส่งกุญแจเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยเล่นๆเลยดีกว่าเนาะได้ทั้งหมดแปด แปดครั้ง เออเก้าครั้งเก้าครั้งเนาะ โอเค อืม โอ้ยเมื่อกี้ได้วัตถุดิบอะไรมาด้วยวะ โอ้เสื้อโอ้ออกมาล่อตาล่อใจมากเลยนะ สิบเพชร <laughs> ตามระเบียบอ่าได้รองเท้ามาอีกอันหนึ่งเนาะ ก็ถ้าอยากเก็บ S ให้ครบ สี่อันก็เก็บอย่างละแปดนะใช่ใช่แปด ก็ถือว่าเยอะอยู่พอตัวนะกับเว้นแจ็คพอตเนี่ย คือข้อดีก็เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆก็คือแจ็คพอตถ้าปิดน้อยก็ ถ้าถ้าอวยจะปิดน้อยแต่ถ้าเปิดถ้าเกิดไม่อวยเนี่ยก็ มันจะแบบละลายรัวๆแล้วมันจะหัวเสียเนาะคือแบบกดสุ่มไปเป็นสิบสิบรอบไม่ได้แบบเนี้ยเออ แต่ว่าถ้าเกิดมันปิดน้อยก็ปิดน้อยจริงๆนะผมว่า ถ้าใครอวยก็บอกเลยว่า ไม่ไม่ไม่น่าจะเสียเยอะเนาะเออเว้นนี้นะผมว่ารู้จักของอะไรพวกนี้นะมันผมก็ไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่เนาะแต่ว่าอืมผมคิดส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ หกถึงหมื่นเนาะหกพันถึงหนึ่งหมื่นเดี๋ยวสุ่มเมกาแจ็คพอตดูดิ ว้าวได้คุ้มทุน <laughs> ได้คุ้มทุน สุ่มไปให้มันเหลือเท่าไหร่วะ สามร้อยไหมเออ อ่าอีกสุ่มอีกสองครั้งไหมเออ ว้าวได้ดาบมาเนาะ รองเท้าครบแล้วเนาะหนึ่งได้ S หนึ่งชิ้นละ ส่วนตัวก็อยากได้ดาร์คเลนมาครอบครองเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะมันไปรับตรงไหนวะ อ่าสามร้อยสิบเพชรเนาะ ตอนนี้ได้อะไรบ้างวะ ได้ดาบมาหนึ่งอันแล้วก็ รองเท้าขาดอย่างละอันเนาะ เออใช่ใช่ อืมเก็บสองอันได้ S หนึ่งอันก็เก็บแปดอันนั่นเองเนาะ สุ่มผมว่าสุ่มนะถ้าไม่ต้องการแบบ โอ้ยเจ็บโหเป็นแผล ถ้าไม่ต้องการอะไรมากก็อาจจะแบบไม่ต้องสุ่มเป็นเมกาแจ็คพอตก็ได้นะแต่ว่าที่ลองสุ่มมานะกุญแจกับเมกาแจ็คพอตนะผมว่า เอ่อเมกาแจ็คพอตถ้าสุ่มเป็นห้าสิบอะวัตถุดิบออกค่อนข้างดีนะออกง่ายด้วยเนาะ เดี๋ยวลองสุ่มสิบเพชรดูนะ ไม่ออก ไม่ค่อยออกนะ ไม่ค่อยเห็น เห็นแต่กดไม่ค่อยได้ด้วย เออ แต่ถ้าเกิดพวกคุณไม่ได้ โอ้ ได้ดาบมาหนึ่งอันเนาะ อ่า มาปิดแบบเลนธรรมดาสักตัวเลยดีไหม เริ่มมันคันไม้คันมือ ให้เหลือสัก โอ้โห ตบมือ มันเริ่ม มันเริ่มอยากจะทำแล้วอะ แต่เดี๋ยวกลัวว่าจะมีอะไรดีๆ มันเข้ามาแทงหลังเรา อืม อืม เฮ้ยจะว่าไปไม่ได้รองเท้าเลยนะ เออ ถ้าปิดเลนมาสักอันก็ยังดีนะ โอ้โห โอ้ย สุ่มสุ่มสุ่มไปเรื่อยๆ สุ่มไปเรื่อยๆ ผมว่าผมเอาเลนธรรมดาสักตัวดีกว่าเนาะ แหม เปิดไม่ได้ไว้เลนเลยเหรอ ไม่ มันมี มันมีคนจิ้มแล้วได้ไว้เลนด้วยนี่ใช่ไหม โอ้ ธนูมาเนาะ คือมันบังคับให้ผมต้องเลือกเลนแน่เลย เพราะว่าคือ S มันมาเป็นเลนให้เลยไง อืม สุ่มห้าสิบเลยดีกว่าเนาะ ช้า ไม่ค่อยได้ของที่ต้องการสักเท่าไหร่ เออ ส่วนตัวผมว่าสุ่มเป็นห้าสิบดีกว่าเนาะ มันจะได้ของไวแล้วก็ของง่ายเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่ได้แบบคลั่งอะไรมากแบบเพชรมีประมาณสองถึงสี่ สองถึงสี่พันอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะเปิดเป็นแบบสิบเพชรไปเนาะ เพราะว่าถ้าเปิดสิบเพชรมันจะได้แบบพวกของอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณมาเปิดอันเนี้ยอาจจะได้พวกสมบัติอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าคุณไม่ได้เข่งอะไรมากแค่แบบต้องการวัตถุดิบอย่างเดียวไปเปิดสิบเพชรก็ได้เนาะ ถ้าเพชรไม่เยอะเนาะ ถ้าเปิดห้าสิบเพชรข้อดีคือคุณจะได้แบบวัตถุดิบง่ายเนาะ เริ่มจะยากละ ดาบ A มาอีกอันนึงแล้วเนาะ เกินตอนนี้ A บวกใช้แค่สองอันเองนะ ได้หนึ่งร้อยเพชรคืนมาเนาะ ลูกบาศก์เพชร เออ รองเท้าเนาะ ต้องตอนนี้ต้องการอันนั้นเนาะ ดาบอีกแล้ว S S มาสักอันเลยได้ไหม เออ S มาสักอันเลย ปิดเลนธรรมดาสักอันเลย อืม วันนี้น่าจะเจ็บหนักแน่เลย รองเท้า รองเท้าตอนนี้ขาดรองเท้าสามนะ น่าจะล็อกสาม โอเค สอง ตอนนี้ครบแล้วนะ รู้สึก ขาดแต่สามตอนเนี้ย ตอนนี้ขาดแต่สาม โห สอง เกิน เกิน มันเกินไป เกินไปแล้วสอง เอามาทำไมสอง ตอนแรกว่าจะไม่ทำนะ แต่พอมันออกมาล่ออย่างนี้แล้ว อดใจไม่ไหว <laughs> ทำก็ได้วะ โอ้โห รองเท้าสามอ่ะ แล้วตอนนี้ขาด ขาดรองเท้าสามอีกสามอันนะ เอ รองเท้าหนึ่งขาดอีกอันหนึ่งเดียว โอเค ครบแล้ว ขาดรองเท้าสามใช่ไหมรอบนี้ต้องมาเช็คหน่อย เช็คเรตติ้ง ใช่เนาะ ตอนนี้ขาดรองเท้าสาม ใช่ค่ะรองเท้าสามสามอันเนาะ ไอ้ยา สองพัน กับอีก สองพันเท่าไหร่วะ สองพันหกสิบ กับอีกอ่า เดี๋ยวดูดิในร้านค้าขายอะไรบ้าง ยังไม่ได้เข้าไปเช็คเลย จำกัดโอเคยี่สิบเก้าสุ่มอะไรพวกนี้ มีสุ่มแบบ S ด้วยนะโอเคเคได้อยู่ได้อยู่ มันขายอะไรวะร้านค้าลึกลับ วัตถุดิบแบกเลือก อืม ไม่ได้มาเป็นแบบยี่สิบเก้าบาทนะโอเค ของผมมันล็อก A นะ เอ สาม อ่ะ เออไอ้ดาบอีกแล้วไม่ต้องการดาบเออรองเท้ามาแล้วครับเนาะ ทีนี้ขาดเอ่อทางด้านตัว รองเท้าอีกสองอันเนาะ โอเคขาดอีกอันเดียวครับเนาะไม้ปิดถูกๆหน่อยลูก ปิดแล้วครับอืมโอ้โหมันต้องจ้างสี่ มาต้องจ้างสี่ ปิดมาแต่ก็ไม่น่าได้ใช้เนาะเอ้าตรงนี้เต็ม โอ้ปวดหัวเลย เปิดเช่ามาเลยแล้วกันเนาะไอ้นี้ เอ่อเอามาเป็นอะไรดี รองเท้าแล้วอันนี้ถ้าเกิดใครยังเก็บไว้อยู่นะผมว่าเอาอันนี้นะหมวกป้องกัน ของมันดีด้วย ว้าว <laughs> ออฟแม่งโคตรเลย กูระยอมเลย โอเคครับรับมาก่อน ไม่ทำไม่ทำสุดท้ายทำจนได้อะไรกู แต่วันนี้ก็ถูกเหมือนกันนะกี่บาทเองอะเออก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ ก็ไม่ได้สมกึกสมกักอะไรขนาดนั้นเนาะ ใช้แดกเลนเอาดาร์กเลนเนาะลากแลกแลกเสื้อนะถ้าใครจะเอาเลนนั้นใครเอาจะเอาตระกูลดาร์กเอาตระกูลพวกเลนนั้นแลกเสื้อมานะครับเท่าสีกาเดียค่อยแลกธนูเนาะอย่าลืมดูด้วยเดี๋ยว แลกผิดชีวิตเปลี่ยนนะ อืมบางผมสำหรับสำหรับผมรู้สึกว่าปิดถูกมาเหมือนกันนะทีนี้ก็หาหมวกป้องกัน <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีหมวกป้องกันเลยกำแพงเหล็กเนาะเลยเล่นลำบากอืมใช่ใช่ รองเท้าสุ่มต่อไหม <laughs> ยังไม่เข็ด <laughs> มันยังไม่เข็ด มันอยากได้ต่อ มันมีความอยากได้สูง แหมถ้า จี เอ็ม ถ้าถ้าเมื่อกี้ไม่ได้เปิดได้ S มานะผมไม่ทำต่อหรอก ขายอีกชิ้นมารัวๆเลยนะก็ถือว่าดีนะดีดีดีถือว่าถือว่าผมว่าวันนี้ถูกถูก สิบห้านาทีแล้วกินเวลาไปเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวรับเลยแล้วกันเนาะ เอาละเดี๋ยวเราไปพาน้องดาร์กเลนเข้ามาในคลังเนาะ แบบแบบหาช่องให้มันอยู่ก่อน สักช่องหนึ่ง โอเคโอ้ยโอ้ย โอ้ย ส่วนตัวผมว่าผมชอบดาร์คเลนมากเลยนะ มัน <laughs> นี่เซตเหรอ โคตรเลย <laughs> คนละอย่างเชื่อ น้องเซตที่ผมจะจัดน่าจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก่อนไหมผมเล่นไม่เป็นนะ จริงๆตัวนี้ไม่เข้าใจความสามารถและเล่นไม่เป็นเลยสักนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ถูๆไทยๆไปก่อนนะ เดี๋ยวรอดูไปก่อน มันเอาอีกอะไรหนึ่งจี้ไปจี้สุดท้ายว่าเดี๋ยว นะแป๊บหนึ่ง เอ่อเดี๋ยวนะ เอาไปว่าช่างหัวมันไปก่อนเนาะ อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดตัวละครเนาะ แนะนำว่าให้เอาไอ้พวกการ์ดไก่ไก่กากา S มาใส่เนาะ มีไหมอ่าวิตอเรีย แล้วก็ใส่จันเจ้า อาร์มี่อะไรพวกเนี้ย เวลาเอาเวลายิ่งเราใส่การ์ด S หรือ S บวกเข้าไปเยอะเนี่ย มันจะแบบ อ่า โอกาสที่จะได้แบบ Excellent คูณสองมันจะเยอะขึ้นเนาะ เราจะช่วยประหยัดเงินเราได้เยอะพอตัวเลยเนาะ ไอจี้วัตถุดิบคูณสองนี้ก็เพิ่มได้นะ C B ไม่ต้องใส่ไปก็ได้นะจริงๆอะ เนาะเอา A ออก A บวก อ่ะลองดูกันว่าจะ excellent ไหมเนาะ เกรด หนึ่งจุดห้า เนาะ เศร้าเลย เหลือกี่ล้านวะ นี่มันขึ้นมาบังอ่ะ สิบห้าล้านโอเคยังได้อยู่ ยังมีตังอยู่ เดี๋ยวนะ ถ้าให้ดีก็คือใส่ S ไปเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่เปลือง นี่มันยังเต็มอีกเหรอ เริ่ม เริ่มมีอารมณ์ละ เออ นี่ใส่ไป Excellent คูณสองเนาะ มาตอนจบเสมอเลย มาเป็นทางด้านบัฟ โอ้ เมื่อตกแลนด์มาร์ค เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าผ่านทาง เดี๋ยว เดี๋ยวเรามองไม่เห็น จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียก โอเค เป็นบัตรเชิญแบบเปิด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ แน่ๆ ได้เวลาลง ได้เวลาเอาของดีไปลงสนามแล้ว อืม เอาอีกจี้หนึ่งเป็นอะไรดีอะ เดี๋ยวนะ เอาเป็นถุงมือท่านไปก่อนไหม เซตน่าจะประมาณนี้มั้ง อันนี้ก็เล่นไม่เป็นนะ ถ้า ถ้าผิดพลาดประการใดก็แนะนำมาได้นะ เพราะว่า เล่นไม่ ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเนาะ เดี๋ยวนะผมรับหมวกฟรีมาแล้วนี่ใช่ไหม อ่า เซตเดี๋ยวเอาไปไต่ลีดใช้เซตนี้แหละเนาะ นิวใหม่ล่าสุดเนาะ ทำไมมันไปกดโดตรงนี้อะ คลิปมันยื้อแล้วนะ นี่เนาะ หมวกป้องกันเนาะ แต่มันจะไม่มี ไม่เป็นไรหรอกเนาะ มันมีตัดการ์ดอยู่ ไม่มีออกเกาะ <laughs> ลงเกาะทีก็จบเรื่องเลย หมดเรื่อง จบเฮเลยนะ ลงเกาะทีก็สบายบือเลย ก็ความสามารถก็โอเคเนาะ ปิดไปเท่าไหร่อะงบประมาณรอบนี้ ตอนแรกผมมีอยู่ สี่พัน นิดๆใช่ไหม ประมาณ ผมเปิดได้สามร้อยตอนแรก แล้วก็เปิดได้สอง ได้อีกสามร้อยตรงนี้เนาะ ก็เลยประหยัดเพชรไปเยอะมากเนาะ งบประมาณรอบนี้อยู่ประมาณ สามพัน ไหม ใช่เนาะ ถ้าเก็บเพชรทั้งหมดก็น่าจะได้ประมาณ ห้าพัน กว่าๆเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นั่นแหละ ประมาณนี้เนาะ สำหรับตัว Dark Clay นี่ผมว่า คุ้มนะ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน น่ะ ถูกมาก แคปไว้เป็นที่ระลึก เนาะ ผมบอกก็อย่างที่บอกอะไรเนาะเว้นกุญแจเนี่ยมันจะค่อนข้าง ลุ้นว่าถ้าเกมมันชอบอวยคุณ หรือคุณแบบถูกอะเว้นนี้เลยเนี่ย มันจะปิดถูกเนาะแล้วผมเป็นประจำเลยนะทำมาแบบตัวละคร โหดๆที่ผมเห็นได้มาจากเว้นกุญแจหมดเนาะแล้วปิดไม่ได้แพงมากเลยนะ เอออันนี้คืออันนี้คือผมรู้สึกว่าถูกชะตากับเว้นกุญแจที่สุดแล้วเนาะ ส่วนเว้นแบบแพ็กการ์ดสองร้อยนี้ไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่เนาะไอเว้นแบบนั้นอะกินกินเพชรอยู่แล้วเนาะ แล้วเป็นเว้นแบบเนี้ยคือ ค่อนข้างจะปิดถูกเนาะปิดค่อนข้าง ถูกปิดค่อนข้างง่ายแหละส่วนตัวผมคิดว่านะก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับเนาะแล้วก็ค่อยดูแนวว่าออกมาเป็นยังไงเนาะสำหรับผมเนี่ยก็ คงบอกไม่ได้ว่าจะเลือกตัวอะไรเนาะ เพราะทุกตัวมันก็โหดหมดเลยนะสีการดีก็ตัววิก top top แล้วก็ดาร์คเลนอย่างเงี้ยมันก็เป็น ตัวที่แบบล้มละลายโหดเหมือนกัน แล้วก็ไวท์เลนแบบเนี้ยความสามารถก็เป็นการยำยำมุ่งรวมๆเอาเนาะซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะโหดไหมเนาะก็ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเพชรคุณแบบ ถ้าคุณไม่ได้จริงจังจะเอาตัวใหม่เงี้ยขอแค่มีเลนหรือ มีดาร์กมีตัวเลนเข้ามาเล่นนั้นก็เก็บแค่เอาดาร์กเลนก็พอเนาะไม่อาจอาจจะไม่ต้องหาไปถึงไวท์เลนเนาะจะได้ประหยัดเพชรไปหน่อยเนาะเพราะแค่ดาร์กเลนผมส่วนตัวคิดว่ามันก็โกงแล้วนะอืม ก็คร่าวๆของสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณเท่านี้เนาะสำหรับใครที่ทำเว้นก็ขอให้โชคดีไม่ปิดแพงจนเกินไปเนาะสำหรับนี้ก็บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์จ้า